โดยเฉพาะ ทางมหาชัยกรุ๊ปนะครับทางคุณแม่วัชรีด้วยนะครับแล้วก็พี่ๆน้องๆที่น่ารักทุกๆคนครับโดยเฉพาะพี่น้องชาวขอนแก่นนะครับที่ เป็นกำลังใจแห้งสนับสนุนนะครับเหตุให้ได้มาพบมาพอกันเนาะพี่น้องเนาะนะครับแต่ถ้าเกิดว่าวันนี้ เราจะไม่ได้เจอกันถ้าเกิดว่าไม่มีผู้ใหญ่ใจดีนะครับส่งเสียงดังๆให้กับมหาชัยกรุ๊ปอีกสักทีหนึ่งครับผม ยังไงก็ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะครับผมพวกเราเตรียมแต่ของดีของมีคุณภาพราคาถูกสดใหม่เพื่อให้ทุกท่านได้รับประทานของดีๆนะครับแล้วก็ราคาถูก ยังไงก็ไกลไปไกลมากก็ฝากแวะซื้อของเมื่อตอนพอตอนแม่ของไปให้กับเขากับน้ำในเด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณมากๆครับวันนี้ก็ได้เวลาสมควรแล้วนะครับต้องเดินทางกันต่อนะครับพรุ่งนี้ต้องไปถ่ายรายการ ถ่ายรายการเพชรตัดเพชร หลายๆคนอีพ่ออีแม่เพิ่นโมโหนะแบบผมไปลงพื้นที่ไปร้องเพลงสินะเอ้าเดี๋ยวสักพักหนึ่งเพชรตัดเพชรสิออกแล้วคือยังอยู่ดีๆลูกเพชรจังไดสิไปออกรายการทันเพิ่นถ่ายไว้ เพิ่นถ่ายเป็นเทปไว้แล้วเพิ่นมามาฉายที่หลังก็ยังไงเนาะนะครับผู้เฒ่าบ้านเฮาเพิ่นบ่ฮู้นะว่า คือยังเห็นร้องเพลงอยู่แต่ว่าเพชรตัดเพชรสิออกแล้วคือคือยังอยู่ทั้งเวทีอยู่เฮ็ดจังไดสิไปเวิร์กพอยต์ทันนะครับประมาณนั้นนะครับโอเคครับเดี๋ยวส่งท้าย สักหนึ่งผลงานเพลงเพื่อเป็นกำลังใจให้กับลูกผู้ชายทุกคนที่ต่อสู้ดิ้นรนเพื่อครอบครัว โดยเฉพาะลูกผู้ชายที่มีครอบครัวแล้วมีเมียแล้วมีลูกแล้วเป็นกำลังใจให้พวกเขากับผลงานเพลงนี้ครับ ทนรอพี่บ้างจะหาทางแวะ ไป ให้ ใจคนมีเมีย ผู้จอบลาว จะลงมา รอบนานนกเดินน้องเมียเผลอเจอกันไหม ถึงว่าเป็นเมียใหญ่พี่ก็ให้เกียรติน้องเป็นเมียอาย แม่ดังกันเด้น้อง คนงามเออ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  คนอีสานบ้านเฮาขอเสียงดังๆได้เลย มึงกวนตีนมาบักหนวดบักซัด เห็นใจคนมีเมียพยายามหาทุกวันจะแบ่งปันเวลาไปหาสามไปเธอก็รู้ว่าพี่รักเจ้าเพียงใดเฝ้าห่วงใย อยู่ทุกวันเวลาเรื่องภรรยา ไม่ใช่กลัว เพื่อครอบครัวให้เกียรติเขาเป็นธรรมดา รอหน่อยนะพี่จะไปหา ที่รักจ้าอย่าเพิ่งน้อยใจ เป็นจังไดพี่ก็ยังมีเจ้าเป็นจังไดพี่ก็ยังมีเจ้าก็ไม่ได้ฝากคืนน้อยตกใจไฟแล้วเขาเวลาพี่มาหาทำน้องยังเอาไฟและเจ้าโหกันแค่นอนก็หากันมาลั่นหนยังมีรอยเรายอมมาเสียสาวเพื่อให้ไม่แก่ใคร ทั้งที่รู้ดีแก่ใจ ว่าไม่มีเมียแล้วยังรักอุตส่าห์ให้โอกาสแล้วชื่นชมแล้วรักรักไม่จางมาคืนนอนละหัวใจโซซา คิดถึงเจ้าก่อนกอดเมียก่อนนอนมาซึ้งมาด้วยความมันห่วงรักเมียรักลูกแล้วยังเป็นห่วงเออ เสียงดังๆพี่น้องเสียงดังๆ พอละครับเมื่อยละ ไปพากันแยกย้ายเมื่อบ้านไผ่บ้านมันไปไปบ้านขอบคุณหลายๆครับ เมื่อย เพื่อสิมาพอพี่พอน้องนะครับคือ คือพี่น้องนี่สิเห็นผมเนี่ย